โดยการเรียนรู้ที่5งานช่างเรื่องการประกอบโคมไฟอ่านหนังสือเรียนกันในครั้งที่3นะครับ วิชาการงานอาชีพชั้นประถมศึกษาปีที่6สอนโดยคุณครูพัฒนันจิตอัมภัยในวันนี้นะครับเราจะมาเรียนกันในเรื่องของโคมไฟอ่านหนังสือโคมไฟอ่านหนังสือนะครับมีไว้สำหรับช่วยให้แสงสว่างพอเหมาะในการอ่านหนังสือซึ่งเป็นสิ่งที่จำเป็นในยามกลางคืนการเลือกโคมไฟอ่านหนังสือ ถ้าใช้ระดับแสงไฟที่ไม่เพียงพอมือดหรือสว่างจ้าเกินไปนะครับก็จะทำให้การอ่านสะดุดรู้สึกไม่สบายตาและโคมไฟนะครับยังสามารถเป็นของตกแต่งบ้านอีกประเภทหนึ่งที่นอกจากให้แสงสว่างภายในบ้านในห้องทำงานหรือให้แสงสว่าง ภายในบริเวณบ้านแล้วการเลือกประเภทและรูปแบบของโคมไฟยังเพิ่มความสวยงามทำให้บ้านโดดเด่นบ่งบอกรสนิยมของเจ้าของบ้านได้เป็นอย่างดีประโยชน์ของโคมไฟและโคมไฟสำคัญอย่างไรเรามาดูกันนะครับว่าเราจะประดิษฐ์โคมไฟกันนะครับเพื่อประโยชน์อะไรนะครับ โคมไฟและประโยชน์ของโคมไฟนะครับโคมไฟเป็นวัสดุหรือเครื่องให้แสงสว่างที่มีหลากหลายรูปแบบและหลากหลายประเภทนะครับซึ่งแต่ละประเภทเหมาะกับการใช้งานที่แตกต่างกันไปสำหรับประโยชน์ของโคมไฟลหลักๆก็มีดังนี้ 1. ช่วยอำนวยความสะดวกเพราะแสงของโคมไฟ ทำให้มีแสงสว่างในบริเวณที่ติดตั้งมากเพียงพอ 2. โคมไฟหลอด LED ช่วยประหยัดไฟและก็ประหยัดค่าใช้ใจ่าย 3. โคมไฟเป็นของตกแต่งบ้านและเหมาะกับการออกแบบอินทีเรียพอรูปทรงสวยงามและมีเอกลักษณ์นะครับอยู่ในตัวในที่นี้ การเที่ยวเราประดิษฐ์โคมไฟไว้ใช้ครับก็เป็นการประหยัดมีของไว้ใช้ส่วนตัวนะครับในห้องนอนเพื่อให้เกิดแสงสว่างมองเห็นสิ่งต่างๆหรืออาจจะไว้ใช้อ่านหนังสือนะครับกใกล้ๆตัวจะได้ไม่ต้องเปิดไฟนีออนกลางห้องนะครับส แสงสว่างจากโคมไฟหลากหลายประเภทก็ให้ความสวยงามและให้แสงสว่างที่แตกต่างกันทำให้เหมาะกับการเลือกใช้งานที่หลากหลาย 5. โคมไฟบางรูปแบบสามารถนำมาประยุกต์เป็นของประดับตกแต่งบ้านให้สวยงามได้เช่นโคมไฟติดเสารัว้วโคมไฟติดผนังนอกบ้านหรือ โคมไฟระเบียงบ้าน 6. โคมไฟนอกจะจะให้แสงสว่างยังใช้ประดับสวนที่อยู่ภายในบริเวณบ้านทำให้บ้านและสวนดูสวยงามมากยิ่งขึ้นโคมไฟอ่านหนังสือนะครับ ควรวางอยู่ตรงตำแหน่งใดควรวางอยู่มุมซ้ายของหัวโต๊ะเพื่อไม่ให้แสงตกกระทบมาแยงสายตาและเป็นการลบเงาที่เกิดขึ้นระหว่างอ่านหรือเขียนหนังสือโดยการจัดวางควรวางในตำแหน่งที่ให้แสงเข้าทางด้านข้างซ้ายมือนะครับ จะช่วยให้อ่านหนังสือได้สบายตาและนานยิ่งขึ้นวันนี้ครูก็จะนำเสนอนะครับการที่เราจะประดิษฐ์โคมไฟไว้ใช้กันเองโคมไฟจะขวรน้ำดื่ม โคมไฟจากขวดน,น้ำดื่ม DIY นะครับขวดน,น้ำดื่มพลาสติกธรรมดาธรรมดาเราสามารถนะครับนำมาประดิษฐ์ด้วยกระบวนการรีไซเคิลนะครับเพื่อน,นำกลับมาใช้ได้ใหม่จากเศษวัสดุที่เหลือใช้หรือถ้าเราทิ้งไปนะครับ เศษวัสดุนั้นก็กลายเป็นขยะแต่เมื่อเรานำกลับมาใช้งานกลับมาทำเป็นของใช้หรือของตกแต่งโดยการใช้ความคิดสร้างสารรค์เราก็สามารถมีของใช้หรือของตกแต่งที่สามารถทำขึ้นเองได้ ซึ่งตรงนี้นะครับครูก็จะนำเสนอในเรื่องของการทำโคมไฟอีกทั้งโคมไฟที่เราทำนั้นนะครับก็ยังสามารถนำมาตกแต่งภายในห้องในบ้านเพื่อให้แสงสว่างและความสวยงามซึ่งวัสดุที่เหลือใช้ภายในบ้านนี้นะครับเรานำมาเป็นของรีไซเคิลประดิษฐ์เป็นของใช้และของตกแต่งดังที่ได้กล่าวไปได้ด้วยตนเอง ชมสื่อการสอนเสริมนะครับในเรื่องของการประดิษฐ์โคมไฟ DIY ที่ครูนำมาให้นักเรียนได้ดูกันหลังจากนั้นนะครับกลับมาพบกับครูในช่วงของการสรุปกันนะครับ